สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official ครับผมวันนี้เราเปลี่ยนแนวเนาะมาอยู่กันใน PES Mobile ครับผมหรือว่า eFootball เนาะวันนี้เรามีงบอยู่ 3,500 ครับผม เราจะมาเปิด patch กันครับผม patch นี้เป็น patch พี่โดเนาะ นี่พี่โด CR7 ครับผมตามล่าพี่โดกัน ก็เป็น patch Showtime เนาะ AFC Champions League ครับผม มาเราจะไปลุ้นกันว่า 3,500 ผมจะคุ้มไหมพี่โดจะเลือกเราไหมไปกันครับผม เดี๋ยวผมขอกดเข้ากดออกก่อนเนาะ <laughs> สูตร ไปเดี๋ยวผมจะกดที่ 900 เลย ก่อนที่จะไปกดครับผมอย่าลืมเนาะใครที่หลงเข้ามาเจอช่องนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไป 900 ครั้งแรกลุย โอ้โหไฟไม่มีเลย คุ้มไหมเนี่ย งบก็ยิ่งมีน้อยอยู่ใครมั้งวะเนี่ย โอ้เสื้อสีแดง ผู้ใดเนาะ โอ้โหอุระวะเลส โอ้กองหลัง ชื่ออะไรนะ ซากิอะไรนะจำไม่ได้ โอ้โหเจลิกก็มา เริ่มก็ไม่ดีเลยครับผมเริ่มต้นมาก็แย่แล้วไป เดี๋ยวจะกดออกก่อน <laughs> ขอของขวัญ คริสต์มาสหน่อย ไปครั้งที่2ครับผม โอ้โหยังมีไฟเหลื่อมๆอยู่ มีไฟเหลื่อมๆ อุ้ย จะคุ้มไหมเนี่ยอีกครั้งเดียว โอ้โห ตายแล้ว พี่โดกูโอ้คาวาซากิฟันตาเล่ ทำไมเจลีกมาเยอะจัง อะไรเนี่ย โอ้มินามิ โอ้โหอหย่างวะ แถมยัง อุราวะเรสมาอีกตัวหนึ่งอีก มาครั้งสุดท้ายครับผม ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ย มา สู้ โอ้โห โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ฟาบินโฮ <laughs> เฮ้ย เอายังไงดีวะเนี่ยเหลืออยู่800เปิดไม่ได้ด้วยไม่พอ เปิดทีละคนแล้วกันเอา ไปให้สุดครับผม แล้วหยุดที่เกลือ มาไม่ได้กูไม่เลิก ยังไง โอ้โห โอ้ย ญี่ปุ่นอีกปะเนี่ยโอ้โหโหมาตินโย มาทำไมเนี่ย สงสัยญี่ปุ่นจะชอบเราวะ <laughs> ไปลุยขอสักคนหนึ่งก็ได้ใครก็ได้ โอ้ถ้าเปิดอย่างนี้ไม่คุ้มแน่เลยไม่ได้แน่เลย โอ้18กูว่าแล้ว <laughs> ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ <laughs> โอ้โห ทูแบงคอกก็มา ก็เลยนึกว่าชนาทิพย์ แต่คิดแล้วต้องเป็นไทยลีกโอ้โหไฟไม่มา ใครก็ได้คนนึง โอ้โห เกลือครับผมอ้าวคิดฉีก็มาไว้นักเตะคิดฉี เฮ้ย นี่มึง เอาแถวบ้านเราเลยเหรอเนี่ย ขอตัวใกล้ๆหน่อยดิโอ้โหขอพี่โดเงี้ย อีกแล้ว ใครวะเนี่ย20โอ้โหญี่ปุ่นอีกแล้ว เหลืออีก4ครั้งครับผม ไปเอาให้สุดเนาะ คลิปนี้ไม่ได้เลย <laughs> ขอโทษคนที่หลงเข้ามาดูด้วยครับผม <laughs> เหมือนเอาเงินมาเผาเล่นอะสักตัวก็ไม่ติดโอ้โห ผู้ใดวะ ไป อีก2ครั้ง โอ้โหไม่คุ้มเลยว่ะ ไม่ติดสักคนเลยอ่ะ โอ้โห เซ็งว่ะ เกลือของแท้เลย ประสบการณ์การเล่น eFootball ครั้งแรกครับผม <laughs> เกลือเลย <laughs> อุลาวาเลสอีกไหมเนี่ย โอ้โห ใครวะ มูฮัมเหม็ดละ เฮ้ย มาสุดท้ายและท้ายสุด นอนฝันดีครับผมคืนนี้ โอ้โห จบ <laughs> มีใครได้เกลือเท่านี้ไหม โอ้โห ทีมจากมาเลเซียปะเนี่ยยะโฮตะลุนตัดซิน โอ้ เวรกรรม <laughs> เหลือ40ทอง ไม่ได้เลยเลย ขาดทุนย่อยยับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ยังไงก็ <laughs> เกลือแล้วกัน เฮ้ย พูดไม่ออก โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ก็ลงทุนไป 3,000 กว่า 3,000 ทองเนาะ ได้เกลือกลับมาครับผม คืนนี้หลับฝันดีครับผม ไปแล้วผม Let's go บ๊ายบาย